ไลน์ไปให้คุยกันเองเลย คุยกันตรงๆไปเลย เอ้ยดึกแล้วนะจ๊ะ อ๋อก็นั่นไง ก็แม่ก็แม่ก็ทักไลน์มาหาผมนี่แหละ แล้วก็เดี๋ยวแม่ตื่นขึ้นมา แม่ก็บอกมา เดี๋ยวผมเอาไลน์ไปให้บ่าวนุ เออ เดี๋ยวให้บ่าวนุ เดี๋ยวให้บ่าวนุมันทักไปหาก็ได้ เออ แล้วทักทำไม วนกันไปทำไมตั้งสองสามรอบ ไม่ไม่ไลน์ไงไลน์แม่ส่วนแม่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 ซูซาน่าไม่ได้ไม่ได้เล่นไลน์หรอ ที่อิตาลีไม่ได้เล่นไลน์หรอ WhatsApp ก็ได้ WhatsApp ก็มีอยู่ หรือก็ให้น้องสาวอ่ะ add ไลน์มาหาผมก็ได้ เดี๋ยวผมไปบอกบ่าวนุให้ อืม อิตาลีเจ็ดโมงเช้าทำไม่เป็นอ๋อ แล้ว แล้วแล้วแม่ได้ได้อันนี้ของไทยบ้านนอกหรือยังอ่ะ แล้วแล้วแล้วแม่แม่ได้ เอ่อได้ ได้ไลน์หรือได้ที่อยู่หรือได้อะไรของไทยบ้านนอกหรือยังอ่ะ ได้หรือยัง ฮะ โอ้ยวันนี้ท่าทางจะแดดดีแล้วครับนี่เมื่อกี้นะ ตั้งแต่บ้านมาถึง มาถึงโคราชนะ ถึงอำเภอพลน่ะฝนตกตลอดเลยแต่ว่านี่พอมาถึงตรงนี้ละเออเริ่มโล่งละเริ่มโล่งละฮะน่าจะดีละ ตอนนี้บ่าวนุป้าสาลุงเสืออยู่ที่นาเออได้ไง เออ ก็โอนให้บ่าวนุไปเลยต้องให้มันวกไปวนมาสองสามรอบทำไมเนาะ มนตรี ว่างเปล่าไปด้วยกันไหมมนตรีเออไป ไป ทุ่งนาด้วยกันไหมเนี่ย ถ้าไปก็ออกมารอที่เดิมเลย ถ้าถ้าไปก็ออกมารอเลยเนี่ยเดี๋ยวก็จะผ่านลำตะคองแล้วนะอีกประมาณสัก ชั่วโมงหนึ่งก็ผ่านลำตะคองแล้วเนี่ยไปบ้าวันตี ไปก็เก็บเสื้อผ้าเอ้ยไม่ต้อง เอ้ยเก็บดีกว่านอนสองคืนเออเก็บเสื้อผ้ามาเลยนอนสองคืน ไปบ้าให้ไวให้ไว ตัดสินใจเร็วๆ ถ้าไปก็ถ้าไปก็ไอ้นั่นมาเลยเออ ไม่ไปครับไปใสเอ้า โอ้ยเนาะ น้ำท่วมนะ น้ำท่วมนาอีก ไปคนเดียวไปคนเดียวครับไปคนเดียวเออไปคนเดียวครับ เนี่ยเดี๋ยวจะผ่านบ้านมนตรีเนี่ย เพราะว่า เอ่อวันนี้เข้าเส้นโน้นเข้าเส้นไอ้นี่เข้าเข้าเส้นไอ้อะไรนะ เอ่อ อำเภออะไรนะลืมอีกอ่ะ กุมภาวาเออเข้าเส้นกุมภาวา อ๋อไปบ่ได้โอเค อ่าตามสบาย เออไปด้วยก็เชิญเลยครับตามสบายเลยครับอ่าไปด้วยก็เชิญเลยมาเลยอ่า อ่าสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับสวัสดีนะครับ ก็เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นคลิปเห็นคลิปแม่ยายแตนนะเขาบอกว่าวันพรุ่งนี้น่าจะ น่าจะอลังการนะเออ อ๋อได้ได้ได้ครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมบอกให้บอกให้บ่าวนุโทรหาไทยบ้านนอกโอเคได้ได้ได้โอเคได้จัดไปให้จัดไปให้ เออจัดไปให้ ราตรีสวัสดิ์จ้าแม่อุไรวันฝันดีครับราตรีสวัสดิ์ครับ เอ่อตัวเองตัวเองแม่อุไรวันนะเขาดินทาตัวเองนะเขาบอกว่า แม่วรวีแจกก็โอนมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเหลืออวัสดาแจกยังไม่โอนมาให้นะครับ เอออวัสดานะแจกแจกแจกที่นั่งแล้วก็ไม่ยอมโอนมาให้นะ แม่อุไรวันใช่ค่ะดิฉันเห็นช่อง เอ่อ ของคุณแขกโฆษณาทำสิวบนใบหน้าอืม เอาช่องบอนุไปทำ เอ่อไอ้นี่สิวเหรอโอ้คือทำได้ล่ะเอาแล้วมันแฮ็กไปแล้วมันจะเปลี่ยนบัญชีไอ้นี่ได้ยังไงอ่ะ โอ้เอาไปทำคลิปบีบสิวนี่สุดยอดเลยนะเนี่ย โอ้เอา เงินสุดยอดเลยนะน่ะ โอ้ มัน สิวไหลมาปรึ๊ดปรึ๊ด คลิปบีบสิวนี่โอ้โห นะ <coughs> ฟังให้ดีนะคะน้องสาวจะให้น้องสาวอยู่เมืองไทยโอนเงินไปให้ช่องไทยบ้านนอกแล้วไทยบ้านนอก แล้วไทยบ้านนอกจะส่งไปให้บ่าวนุ ทำไมมันจะต้อง เอ่อไป นะแม่ซูซาน่าแล้วทำไมไม่ไปโอนไปให้บ่าวนุโดยตรงเลยล่ะแม่ซูซาน่า ฮะ ฮะแม่ซูซานทำไมไม่โอนให้บ่าวนุ ล่ะ ฮะ <coughs> แม่ซูซาน่าทักทักไลน์มาหาผมเนี่ยเดี๋ยวผมไปถึงแล้วเดี๋ยวผมจะบอกให้เออ เดี๋ยวผมจะบอกให้แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไลน์ไปให้เขา เออ เดี๋ยวจะเอาไปไลน์ไปให้คุยกันเองเลยคุยกันตรงๆไปเลยเออดึกแล้วนะจ๊ะ อ๋อก็นั่นไงก็แม่ก็แม่ก็ทักไลน์มาหาผมนี่แหละแล้วก็เดี๋ยวแม่ตื่นขึ้นมาแม่ก็บอกมาเดี๋ยวผมเอาไลน์ไปให้บ่าวนุเออเดี๋ยวให้บ่าวนุ เดี๋ยวให้บ่าวนุมันทักไปหาก็ได้ เออ แล้วทักทำไม วนกันไปทำไมตั้งสองสามรอบ <laughs> ไม่ไม่ไลน์ไงไลน์แม่ส่วนแม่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 ซูซาน่าไม่ได้ไม่ได้เล่นไลน์หรอ ที่อิตาลีไม่ได้เล่นไลน์หรอ WhatsApp ก็ได้ WhatsApp ก็มีอยู่ หรือก็ให้น้องสาวอ่ะ add ไลน์มาหาผมก็ได้เดี๋ยวผมไปบอกบ่าวนุให้อืม อิตาลีเจ็ดโมงเช้าทำไม่เป็นอ๋อ แล้ว แล้วแล้วแม่ได้ได้อันนี้ของไทยบ้านนอกหรือยังอ่ะ แล้วแล้วแล้วแม่แม่ได้ เอ่อได้ ได้ไลน์หรือได้ที่อยู่หรือได้อะไรของไทยบ้านนอกหรือยังอ่ะ ได้หรือยัง